เรื่องจริงของนายทหารม้าที่ทำการช่วยเหลือหมีกำพร้าแต่ด้วยภาระหน้าที่และความรับผิดชอบเขาเลยต้องกระเตงเจ้าหมีน้อยไปประจำการด้วยกันแม้ว่าเบื้องหน้าจะมีเหตุการณ์ไม่สงบปะทุรุนแรงแค่ไหนแต่เจ้าสี่ขาหน้าหมีนั้นกลับคอยสร้างรอยยิ้มเป็นสีสันให้เหล่าทหารได้เป็นอย่างดีในภาพยนตร์เรื่อง A Bear Named Winnie กองกำลังนี้มีแต่ความน่ารัก แรกเรื่องมาในปีคศ 1926 ที่สวนสัตว์ลอนดอน เราจะได้เห็นกรงสัตว์กรงหนึ่ง หน้ากรงนั้นเต็มไปด้วยเด็กๆที่ลายล้อม หนูๆต่างยื่นไอศครีมตะโกนเรียกชื่อวินนี่ซ้ำๆ ซึ่งเจ้าของชื่อนี้เป็นหมีใหญ่ตัวเบ้อเร่อแต่ดูเหมือนว่ามันจะเป็นขวัญใจของเด็กๆที่นี่ เด็กๆต่างรู้ว่าของโปรดเจ้าหมีวินนี่คือไอศครีม เลยพากันยื่นให้เจ้าวินนี่ ในตอนนั้นเราจะได้เจอเด็กชายคนหนึ่งที่ยืนกอดตุ๊กตาหมีอยู่ เขาเดินตรงไปถามพ่อเพราะอยากรู้มากว่าทำไมหมียักษ์ตัวนี้ถึงชื่อวินนี่ ชื่ออื่นมีตั้งมากมาย ชื่อนี้มันตลกเป็นบ้า พ่อของเขาเลยบอกว่าเรื่องมันยาว ก่อนจะเล่าเท้าความกลับไป ในปีคศ 1914 ที่ประเทศแคนาดา ในวันหนึ่งนั้น คนล่าสัตว์ได้สังหารหมีตัวใหญ่ แต่พอเข้าไปดูร่างของมัน กลับพบว่าบนต้นไม้มีลูกหมีเกาะอยู่ ท่าทีของมันหวาดกลัว ส่งเสียงร้อง แถมได้เห็นคาตาที่แม่ตัวนั้นถูกสังหาร แต่เห็นเช่นนั้น คนล่าสัตว์ก็ไม่ได้ยิงเจ้าหมีตัวนี้ กระทั่งหลายสัปดาห์ต่อมาจากนั้น เราจะได้เห็นรถไฟขบวนหนึ่งที่ลำเลียงเหล่าทหารไปประจำการยังค่ายทหารแห่งหนึ่ง ระหว่างทาง พวกเขาก็หาความบันเทิง ด้วยการเดิมพันกินเงินกันเล่น ใครเดิมพันเก่งก็ได้ไปหลายตังค์เลยแหละ จากนั้นรถไฟก็จอดแวะเพื่อรับพลทหารเพิ่ม ในเขตของแคนาดาก็จริง แต่ชาวบ้านโบกธงประเทศอังกฤษต้อนรับและส่งกำลังใจให้พวกเขา ในเวลาเดียวกันนั้นนายทหารที่ชื่อเฮนรี่เขาก็ได้เห็นว่าระหว่างที่นายทหารท่านอื่นกำลังลำเลียงม้าขึ้นรถไฟนั้น มีม้าตัวหนึ่งเกิดอาการเครียดและพยศขึ้นมาทันที แถมบริเวณนั้นชาวบ้านก็เยอะซะด้วยเลยสร้างความแตกตื่นวุ่นวาย เฮนรี่ที่เห็นเช่นนั้นก็ต้องทำอะไรสักอย่าง เขาสั่งเพื่อนทหารให้ล้อมม้าเอาไว้ ซึ่งม้ามันก็ดีดวิ่งเป็นวงกลมน่ากลัว เฮนรี่ที่ไม่อยากให้ชาวบ้านบาดเจ็บ เขาเลยเพื่อนคนหนึ่งดึงเชือกและตรึงม้าเอาไว้ ก่อนที่ตัวเขาจะค่อยๆ เข้าใกล้เจ้าม้าตัวนี้ พยายามเดินไปสัมผัสมันใกล้ๆทำให้มันสงบลง และมันก็สงบลงจริงด้วย มันทำท่าทีอ่อนโยนให้เฮนรี่ หลังเคลียร์ทุกอย่างได้ เฮนรี่ก็เดินพักผ่อนชมบ้านชมเมืองที่นี่ แต่ตอนนั้นเขาได้ยินเสียงร้องแปลกๆ พอหันหลังกลับไปเท่านั้นแหละ เขาก็เจอหมีน้อยที่ถูกเชือกล่ามไว้ ส่งเสียงร้องไม่หยุด พ่อค้าคนล่าสัตว์คนนี้ พอหันมาเห็นหน้าเฮนรี่ ก็คิดว่าเขาจะมาซื้อขนสัตว์ แต่เฮนรี่ถามเรื่องลูกหมีตัวนี้ อยากรู้ว่าทำไมต้องล่ามเชือกมันไว้ด้วย เจ้าของร้านตอบทันที ว่าตอนแรกฉันก็ว่าจะยิงทิ้งนั่นแหละ แต่ว่ามันยังเด็ก พอพูดจบปุ๊บ เขาก็ทำเสียงขู่ใส่เจ้าหมีทำให้เจ้าหมีมันก็ตกใจ วิ่งร้องวน แต่ถูกเชือกล่ามเอาไว้ เฮนรี่ได้เห็นแบบนั้นก็สงสารมาก แถมมันก็ยังร้องไม่หยุด มันเดินวนไปวนมารอบเสา บางจังหวะก็เข้ามาคอเคลียร์เฮนรี่เขาเลยถามพ่อค้าว่าหมีตัวนี้ราคาเท่าไหร่แต่พ่อค้าก็น่าเลือดตั้งราคาไว้ที่35เหรียญแต่เฮนรี่ที่เพิ่งเสียเดิมพันบนขบวนรถไฟมาเขาก็มองว่ามันแพงไปเลยพยายามต่อราคาอีกนิดบอกว่าเขาเป็นทหารม้าเป็นฝ่ายดูแลบริการสัตว์เขาคิดว่าเขาสามารถช่วยเหลือเจ้าหมีตัวนี้ได้ซึ่งพ่อค้าที่รำคาญเสียงร้องครวญครางของหมีเลยยอมลดราคาให้อยู่ที่25เหรียญจากนั้นนายสถานีก็ประกาศแจ้งว่ารถไฟของทหารที่จะมุ่งหน้าไปยังวันคาเทียรัฐวิกเบิร์กเตือนให้พวกเขามาขึ้นรถไฟได้แล้วในตอนนั้นเฮนรี่ก็ยังเดินดุ่มๆอยู่เลยและที่เขาช้านั้นก็เพราะว่าเขาต้องลากจูงเจ้าหมีตัวนี้ไปด้วยซึ่งก็ไม่รู้หรอกว่าตัวเองจะเอาอย่างไรต่อแต่ด้วยความสงสารมันคิดได้แค่ยังไงก็ต้องพามันออกจากร้านนั้นก่อนระหว่างที่เขานั่งพักเหนื่อยอยู่นั้นหนูน้อยคนนึงก็เห็นเขาเลยเดินเข้ามาทักทายอยากเล่นกับเจ้าหมีตัวนี้เท่านั้นแหละเฮนรี่ก็คิดบางอย่างออกถามหนูน้อยว่าชอบหมีหรือเปล่าซึ่งเขาก็พยักหน้าบอกว่าเขาเคยเลี้ยงหมาแต่หมาเขาเพิ่งตายไปเขาเลยไม่มีเพื่อนเล่นฟังแบบนั้นดีเลยเฮนรี่จะยกหมีตัวนี้ให้หนูน้อยไปเลี้ยงดูแน่นอนว่าผู้ปกครองที่ไหนจะยอมล่ะเรียกให้ลูกออกห่างจากหมีตัวนี้เดี๋ยวนี้เลยทำให้เฮนรี่เขาเซ็งเอาไงต่อดีเราซึ่งเจ้าหมีมันก็เหมือนจะรู้นะเดินเข้ามาคลอเคลียร์สื่อสารกับเขาซึ่งสุดท้ายแล้วเฮนรี่ก็ไม่มีทางเลือกเขาต้องพาเจ้าหมีตัวนี้ขึ้นรถไฟไปด้วยเพื่อนๆทหารที่เห็นก็พากันมองมาที่เขากับเจ้าหมีอยู่ดีๆก็จูงหมีขึ้นรถไฟซะงั้นในตอนนั้นกัปตันที่คุมขบวนรถไฟก็เห็นถามทันทีว่านี่หมีจริงหรือเปล่านายกำลังทำอะไรอยู่เฮนรี่ไม่รู้จะแก้ตัวอย่างไรเขาก็พูดความจริงไปว่าแม่ของเจ้าหมีตัวนี้ถูกยิงเขาสงสารมันเลยซื้อต่อจากเจ้าของร้านแต่กัปตันก็มองว่าทำแบบนี้มันผิดกฎห้ามนำสัตว์เลี้ยงขึ้นรถไฟไม่ใช่หรือไงเฮนรี่เลยตีหน้ามึนพูดกับกอกบอกว่านี่ไม่ใช่หมีจริงมันเป็นมัสคอตนะมีคนอยู่ข้างในซึ่งถึงแม้ว่ากัปตันจะรู้แหละดูยังไงก็หมีของจริงแถมมันยังร้องคำรามไม่หยุดแต่จะทำไงได้เลยต้องออกไปกับเฮนรี่แกล้งแซวเล่นว่าแล้วมัสคอตนายมันมีชื่อว่าอะไรล่ะได้ยินเช่นนั้นเฮนรี่ก็สะดุ้งหยงลืมคิดชื่อไปเลยนั่งนิ่งคิดชื่อหลายวิก่อนจะพูดออกไปว่าหมีตัวนี้มีชื่อวินนี่เพกเรียกสั้นๆว่าวินนี่ก็ได้ในตอนนั้นนายรถไฟที่ได้ยินเสียงเอะอะเขาก็เดินมาตรวจตาและได้เห็นว่านายทหารท่านนี้เอาหมีขึ้นรถไฟเลยต่อว่าเฮนรี่เฮนรี่เลยจะใช้มุกเดิมบอกว่านี่ไม่ใช่หมีจริงมันเป็นมัสคอตแต่นายรถไฟก็ไม่เล่นด้วยไงร่ายยาวเรื่องกฎระเบียบและสั่งสอนเฮนรี่ถามว่าถ้าหมีตัวนี้มันขี้เยี่ยวขึ้นมาจะทำยังไงหมีมันเป็นสัตว์ป่านะเกิดอะไรขึ้นมาใครจะรับผิดชอบแต่เฮนรี่ที่อยากช่วยหมีตัวนี้เขาก็บอกว่าเขาน่ะเป็นทหารม้าอยู่หน่วยรักษาบริการเขาคิดว่าเขาสามารถดูแลมันได้และเขาสามารถฝึกมันได้แน่ๆอีกอย่างนะมันไม่เอื้อเรี่ยราดหรอกแต่ที่ไหนได้พูดยังไม่ทันขาดคำเสียงปูดปาดก็ดังขึ้นก่อนทั้งของเหลวและของแข็งจะเลยเทเสื้อผ้าของเขาพร้อมบอกรถไฟเต็มๆเช้าวันต่อมาพวกเขาก็เดินทางมาถึงแคมป์เป็นฐานทัพสนับสนุนกองพลแคนาดาที่2ในค่ายวันคาเทียในย่านรัฐวิกเบิร์กประเทศแคนาดาในตอนนั้นเราจะได้เห็นผู้นำฐานทัพที่ตำแหน่งใหญ่ที่สุดตรงนี้เขาสั่งการทุกอย่างบางวันก็สั่งรื้อถอนให้รื้อเต็นท์ไป 4-5 เต็นท์เพื่อเปลี่ยนกลุ่มไล่ไปประจำการตรงหน้าด่านส่วนทหารกลุ่มนี้ที่มาถึงก็เป็นเหล่าทหารม้ และสัตวแพทย์กลุ่มของเฮนรี่นั่นเองซึ่งไม่เพียงแค่ทหารที่มาประจำการที่นี่ยังมีกัปตันที่ถูกย้ายมาเหมือนกันเขามีชื่อว่าพันเอกบาเรตที่จะมาคอยควบคุมเหล่าทหารม้าโดยตรงพันเอกบาเรตเข้าไปทักทายนายทหารบอกว่าจากนี้ไปเขาจะเป็นหัวหน้าทุกคนพร้อมบอกหน้าที่ความรับผิดชอบและกฎระเบียบต่างๆระหว่างกำลังขึงขังสั่งการอยู่นั้นเสียงร้องคำรามอ่อนๆนั้นก็ดังขึ้นก่อนพันเอกบาเรตจะได้เห็นว่านายทหารคนนี้มาพร้อมหมีน้อยตัวนี้ด้วยเฮนรี่เลยแนะนำตัวเขาพร้อมแนะนำตัวเจ้าวินนี่บอกว่ามันคือมาสคอตของหน่วยเราครับท่านแน่นอนว่าหัวหน้าไม่ตลกด้วยสั่งการให้กำจัดมันเดี๋ยวนี้ซึ่งดูเหมือนว่าเจ้าวินนี่มันจะฟังรู้เรื่องแฮะพอได้ยินคำสั่งที่มันจะถูกกำจัดมันก็เข้าไปเกาะแก่ขาเฮนรี่เอาไว้อย่างแน่นทำให้หัวหน้าก็ออกคำสั่งใหม่สั่งให้นายทหารม้าทุกคนไปประจำการเต็นท์ของตัวเองให้เวลาเตรียมตัว1 ชั่วโมงก่อนจะเริ่มงานทันทีจากนั้นเฮนรี่กับเพื่อนก็อุ้มเจ้าวินนี่ไปยังเต็นท์ของตัวเองซึ่งเต็นท์ของเขานั้นก็มีนายทหารที่ประจำการอยู่แล้วเขามีชื่อเมอร์คิวรีที่ร่างกายผอมบางมากพยายามตั้งเต็นท์ทำมาพักใหญ่เขาไม่ได้สักทีเดินเซไปเซมาอยู่นั่นแหละเฮนรี่เลยผูกเจ้าวินนี่เอาไว้และเข้าไปช่วยเพื่อนกางเต็นท์ก่อนจะทักทายแนะนำตัวซึ่งกันและกันหลังจากกางเต็นท์เรียบร้อยแล้วเพื่อนของเฮนรี่ก็ได้เห็นว่าเจ้าหมีวินนี่มันหายไปเรียบร้อยชิบหายแล้วไงทีนี้พวกเขาเลยช่วยกันตามหาแต่เพื่อนใหม่อย่างเมอร์คิวรีก็งงพวกเอ็งหาอะไรกันใครชื่อวินนี่รูปพรรณสันฐานเป็นอย่างไรบอกมาสิจะได้ช่วยหาเพื่อนอีกคนเลยบอกว่าวินนี่ตัวสีน้ำตาลเข้มแต่เมอร์คิวรีก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่านั่นคือหมีโดยทั้งสี่ก็ช่วยกันตามหาตามเต็นท์ต่างๆถามว่ามีใครเห็นหมีสีน้ำตาลบ้างไหมบางคนที่ได้ยินก็ตกใจหมีหลุดมาได้อย่างไรทำไมมีหมีที่นี่แต่บางคนที่เห็นมันเดินป้วนเปี้ยนเห็นมันตัวเล็กน่ารักตะมุตะมิดูไม่เป็นพิษเป็นภัยอะไรพวกเขาก็ปล่อยให้มันเดินไปโน่นและแน่นอนว่าเจ้าวินนี่มันหิวมันก็เดินตามกลิ่นเดินตรงมายังหน่วยเสบียงอาหารมันนี่หิวและไม่รู้ภาษาก็ไปป้วนเปี้ยนวุ่นวายข้าวของพังเสียหายหมดพ่อครัวเริ่มแตกตื่นวิ่งถือมีดไล่จับหมีทำให้ตอนนั้นเฮนรี่ก็รู้ทันทีว่าตรงนั้นต้องใช่เจ้าวินนี่แน่ๆเลยไปดักรอตรงหน้ามันก่อนจะคล้องเชือกล่ามมันเอาไว้แต่ว่าก็ไม่ทันซะแล้วงานงอกเรียบร้อยเพราะผู้นำฐานทัพที่ได้เห็นความวุ่นวายเข้ามาดูและได้เห็นเฮนรี่กับหมีตัวนี้ผู้นำฐานทัพทำท่าทียิ้มแย้มใจดีพูดถึงสัตว์เลี้ยงน่ารักก่อนจะเปลี่ยนอารมณ์พึบพับขึ้นมาทันทีหันมาตวาดใส่เฮนรี่สั่งให้เขารีบกำจัดหมีตัวนี้ออกไปเดี๋ยวนี้และเรื่องนี้ก็ไปถึงหัวหน้าเขาเรียกเฮนรี่มาตักเตือนไม่ต้องการให้เฮนรี่เสียเวลากับหมีตัวนี้หน้าที่ความรับผิดชอบเรามีต้องมากต้องมายนายเข้าใจหรือเปล่าว่าเบื้องหน้าของเรามีสงครามเขาให้เวลาเฮนรี่1 สัปดาห์ในการเคลียร์เจ้าวินนี่ไปจากที่นี่เช้าวันต่อมานั้นเฮนรี่ก็เริ่มต้นของวันด้วยการพาเจ้าวินนี่ออกมาหากินตามธรรมชาติเมอร์คิวรีที่มาด้วยและเขาเป็นคนชอบอ่านชอบเขียนเขาก็อ่านเรื่องนิสัยต่างๆความชอบลักษณะนิสัยของหมีรวมไปถึงต้องดูแลมันอย่างไร ส่วนภาคปฏิบัติก็เป็นหน้าที่ของเฮนรี่ที่พาไปกินโน่นนี่พาไปเดินเล่นภาคทฤษฎีก็เป็นเรื่องของเมอร์คิวรีและดูเหมือนว่าตอนนี้เฮนรี่จะได้เพื่อนสนิทคนใหม่เรียบร้อยในทุกคืนก่อนนอนนั้นเฮนรี่จะล่ามมันเอาไว้ให้เจ้าวินนี่นอนในเต็นท์ด้วยกันแต่เจ้าวินนี่ที่หิวมันก็ลุกมากวนเฮนรี่เขาเลยต้องตื่นขึ้นมาดูแลมันหาน้ำหานมให้มันกินแต่เจ้าวินนี่ที่กินเยอะมากๆกินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มสักทีแถมนมก็เหลือขวดสุดท้ายแล้วด้วยเฮนรี่ที่ง่วงแค่ไหนเขาก็ต้องตื่นมาป้อนนมมันหลับคาขวดนมไปพร้อมกันเมอร์คิวรีที่ได้ยินเสียงเขาก็ลืมตาขึ้นมาดูและได้เห็นภาพความน่ารักของเฮนรี่และเจ้าหมีวินนี่ส่วนทุกเช้าก็เหมือนเดิมเฮนรี่จะพาไปเดินเล่นพาไปกินโน่นกินนี่แม้ว่าเจ้าหมีวินนี่จะอยู่กับเขาไม่ถึงสัปดาห์ด้วยซ้ำแต่มันดูรักและผูกพันกับเฮนรี่มากไม่เพียงแค่เขาหรอกนายทหารหลายคนในฐานทัพนี้ต่างสะออนเอ็นดูความน่ารักตะมุตะมิขี้อ้อนแม้แต่ตัวหัวหน้าเองเวลาเดินผ่านก็แอบชำเลืองมองความน่ารักของเจ้าวินนี่และเวลาว่างๆพวกเขาก็จะมากวนมาเล่นกับเจ้าวินนี่ทุกครั้งส่วนเมอร์คิวรีก็สลับหน้าที่กับเฮนรี่บางวันก็พาเจ้าวินนี่ไปเดินเล่นช่วยกันผลัดกันดูแลกระทั่งวันต่อมาเฮนรี่ก็มาทำงานดูแลม้าเขาเลยล่ามเจ้าวินนี่เอาไว้ข้างๆคอกม้าส่วนตัวเขากับเมอร์คิวรีก็ไปดูอาการม้าที่บาดเจ็บแต่ม้าตัวนี้ที่เป็นแผลมันก็เครียดและพยศขึ้นมาทำให้นายทหารอีกคนเลยตัดสินใจจะกำจัดมันทิ้งเมอร์คิวรีไม่ต้องการแบบนั้นเลยขอให้เฮนรี่หาวิธีช่วยเหลือมันเฮนรี่เองก็ไม่ต้องการให้มันจากไปเขาเลยขอเข้าไปดูอาการม้าใกล้ๆพยายามทำให้มันสงบและมันก็สงบจริงด้วยเฮนรี่ได้โอกาสดูแลรักษามันจนเพื่อนทุกคนที่เห็นก็อึ้งหัวหน้าเองก็แอบดูอยู่ห่างๆและได้เห็นความสามารถของเขาส่วนเจ้าวินนี่ที่โดนล่ามอยู่ข้างนอกมันก็อยากมีส่วนร่วมพยายามตะเกียกตะกายจะปีนรั้วเข้ามาในคอกม้าแต่ในตอนนั้นหัวหน้าก็มองไปเห็นหมาป่าที่มันเดินป้วนเปี้ยนเลยตวาดไล่มันออกไปส่วนผู้นำฐานทัพก็แก้เบื่อให้ลูกน้องทำเป้ายิงเล่นล้างผลาญกระสุนเป็นวันๆในตอนนั้นหัวหน้าก็อยากคุยกับผู้นำฐานทัพที่ผู้นำฐานทัพสั่งรื้อถอนเต็นท์และโยกย้ายเขามองว่าแบบนี้มันไม่ดีเลยมันเปลืองงบประมาณแต่แน่นอนว่าผู้นำฐานทัพที่เป็นหัวหน้าและยศบ่าเหนือกว่าเขาจะยอมให้ลูกน้องมาสั่งเขาแบบนี้ได้อย่างไรเลยทำตัวเจ้ายศเจ้าอย่างพร้อมพูดจาเหยียดความต่ำต้อยด้อยดินของหัวหน้าในคืนเดียวกันนั้นวินนี่ที่หิวมันก็พยายามรั้งโซ่ที่ล่ามเอาไว้จนโซ่มันก็หลุดออกมาพอเป็นอิสระปุ๊บสิ่งแรกที่มันจะทำนั้นคือไปยังคอกม้ามันเดินผ่านนายทหารที่เฝ้าเวรอยู่ซึ่งนายทหารก็เผลอหลับหรือทางสะดวกโคตรๆเจ้าวินนี่ที่คุ้นชินกับคอกม้านั้นมันก็ตรงไปที่นั่นเอาหน้าไปดมม้าตัวนี้แต่หารู้ไหมว่าด้านหลังของมันนั้นมีหมาป่าที่จ้องจะเล่นงานมันอยู่หมาป่าคำรามเสียงดังก่อนจะทำท่าทีกระโจนเข้าใส่แยกเขี้ยวทำให้จังหวะนั้นฝูงม้าที่อยู่ในคอกมันก็แตกตื่นวิ่งผ่านคอกออกมาหายวับเข้าไปในป่าเท่านั้นแหละงานก็งอกเต็มๆนายทหารเข้าเวรที่เผลอหลับก็สะดุ้งหยงชิบหายแล้วทีนี้ไม่ต่างจากเฮนรี่และเมอร์คิวรีที่เพิ่งรู้ว่าเจ้าวินนี่นั้นหายไปบวกกับเสียงวุ่นวายด้านนอกพวกเขาก็รู้เลยว่าเจ้าวินนี่นั้นเอาอีกแล้วซึ่งมันก็เป็นเช่นนั้นนายทหารคนอื่นเป่าแตรเรียกทุกคนเพื่อไปต้อนม้ากลับมาแล้วถามว่าตอนนี้เจ้าวินนี่อยู่ที่ไหน มันก็ฉลาดเกินปีนต้นไม้ไปหลบด้านบนพอเกิดเรื่องหัวหน้าก็สงสัยใครไม่ได้นอกจากเจ้าหมีวินนี่ส่วนเฮนรี่ก็ต้องรับผิดชอบเพราะว่าตอนนี้เขาเองก็ยังหาเจ้าวินนี่ไม่เจอหลังจากเจอเจ้าวินนี่และควบม้ากลับมาได้หมดแล้วเช้าวันนั้นหัวหน้าก็อยากจบปัญหาเรื่องนี้ด้วยการกำจัดเจ้าวินนี่ไปซะแต่แน่นอนว่านายทหารหลายคนต่างรักและเอ็นดูเจ้าวินนี่เลยไม่ต้องการทำแบบนั้นเฮนรี่เองก็พยายามขอร้องหัวหน้าว่าเขาจะไม่ให้เกิดเรื่องเช่นนี้อีกเขาจะล่ามโซ่ไว้อย่างดีแต่หัวหน้าที่เห็นว่านี่เป็นความผิดมากมายสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นเลยให้เฮนรี่ส่งเจ้าวินนี่มาเพื่อจะกำจัดมันทิ้งไปแต่ในตอนนั้นนายทหารเพื่อนของเฮนรี่เขาก็แสดงตัวตะโกนออกไปบอกว่าเขาผิดเองครับท่านเขาเผลอหลับขณะเฝ้าเวรจนเกิดเรื่องแบบนี้ได้ได้ยินเช่นนั้นหัวหน้าก็เบนเข็มตรงไปต่อว่านายทหารท่านนี้พร้อมสั่งลงโทษก่อนจะส่งคืนเจ้าวินนี่เฮนรี่ไปซึ่งจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างน้อยๆก็ถือว่าทุกคนได้ช่วยชีวิตเจ้าวินนี่และนี่ก็ครบกำหนดแล้วที่พวกเขาต้องปล่อยเจ้าวินนี่สู่ธรรมชาติเฮนรี่กับเมอร์คิวรีขับรถออกห่างไปไปยังป่าลึกเพื่อจะปล่อยให้เจ้าวินนี่กลับคืนสู่ธรรมชาติแต่ดูเหมือนว่ามันจะรู้ตัวมันกระสับกระส่ายทั้งทางจนเฮนรี่กับเมอร์คิวรีก็ดูออกว่ามันกำลังกลัวซึ่งพวกเขาที่คิดว่าเดินทางมาลึกพอสมควรแล้วเลยทำการจอดรถเดินจูงเจ้าวินนี่เข้าไปให้มันปีนต้นไม้เล่นมองดูมันพักใหญ่หานู่นหานี่ให้มันกินพอได้จังหวะปุ๊บพวกเขาก็เดินหันหลังแอบย่องเบากลับไปที่รถซึ่งแน่นอนว่าถึงแม้จะอยู่ด้วยกันไม่นานแต่ก็แอบใจหายไม่น้อยที่ต้องแยกจากเพื่อนรักแต่ที่ไหนได้พอกลับมาถึงรถปุ๊บพวกเขากลับพบว่าเจ้าวินนี่นั่งรอที่รถเรียบร้อยเลยทำการอุ้มมันกลับไปไว้ที่เดิมรอบนี้ต้องรีบหน่อยอุ้มไปปุ๊บก็เผ่นแลบหนีมันออกมาที่รถขณะว่าพวกเขาวิ่งออกมาสักพักตรงปากทางออกนั้นกลับเห็นเจ้าวินนี่ที่ยืนดักรอหน้าพวกเขาอยู่มันนี่ไวซะเหลือเกินเจ้าวินนี่เองก็ร้องออกมาอย่างสะใจราวกับว่ามันเป็นผู้ชนะซึ่งรอบ2ไม่ได้ผลทีนี้มาทำรอบ3กันใหม่รอบนี้จริงจังขึ้นมาอีกด้วยการมัดเชือกหลวมๆเอาไว้เพื่อยื้อเวลาให้มันปลดเชือกและพวกเขาก็จะขับรถออกไปรอบนี้มั่นใจว่าต้องได้ผลแน่ๆและคิดว่าเจ้าวินนี่ไม่สามารถตามพวกเขากลับไปได้เฮนรี่เลยทำการบอกลามันกอดหยอกล้อเป็นครั้งสุดท้ายเมอร์คิวรีที่มองดูก็มองด้วยความสงสารทั้งคู่จับใจก่อนที่พวกเขาจะรอให้มันหันหลังและพวกเขาก็เดินจากไปแน่นอนว่าเจ้าวินนี่ที่ถูกล่ามเชือกไว้หลวมๆนั้นมันก็ไม่สามารถวิ่งตามไปได้ทันทีมันส่งเสียงร้องอยู่แบบนั้นเป็นอะไรที่น่าสงสารมากเฮนรี่ที่ได้ยินเสียงไล่หลังนั้นเขาก็มีท่าทีเศร้าใจเจ้าวินนี่พยายามตะเกียกตะกายปลดเชือกส่วนในเวลาเดียวกันนั้นเมอร์คิวรีก็เห็นว่าเพื่อนของเขาดูเศร้ามากๆแต่ก็ไม่รู้จะปลอบใจอย่างไรทำทีคุยเรื่องอื่นเพื่อคลายความเศร้าแน่นอนว่าไม่ช่วยอะไรมากนักหรอกเพราะว่าพวกเขายังคงรู้สึกแย่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนั้นเราจะได้เห็นว่าเจ้าวินนี่สามารถปลดเชือกออกได้แล้วมันพยายามวิ่งกลับไปที่รถมันจำที่จอดรถได้แต่พอมันวิ่งไปถึงก็ไม่ทันซะแล้วรถของทั้งคู่วิ่งห่างออกไป และพวกเขาเองก็ไม่ได้เห็นว่าเจ้าวินนี่มันวิ่งออกมาจากป่าได้สุดท้ายแล้วกลายเป็นว่าต้องแยกและบอกลากันตรงนี้ตัดมาที่ฐานทัพผู้นำฐานทัพก็ได้ฟังข่าวว่าตอนนี้เหตุการณ์ปะทะทวีความรุนแรงขึ้นซึ่งสถานการณ์แบบนี้ทุกคนก็อยู่ในความเครียดเฮนรี่ทั้งเครียดเรื่องสงครามและคิดถึงเพื่อนรักอย่างเจ้าวินนี่เมอร์คิวรีบอกว่าหากสงครามสิ้นสุดเมื่อไหร่เขาจะไม่เป็นทหารอีกต่อไปส่วนเจ้าวินนี่ในตอนนี้มันยังคงหาทางออกจากป่าเดินแบบนั้นทั้งวันทั้งคืนพยายามดมกลิ่นและตามกลิ่นไปมันจำได้ตรงทางที่เฮนรี่พามันไปเดินเล่นในป่าพอเริ่มคุ้นเข้าหน่อยมันก็สับรอยยี่หาทางกลับมาที่ฐานทัพในวินาทีนั้นเราจะได้เสียงคำรามมาจากไกลๆซึ่งนั่นไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นเจ้าวินนี่ที่หาทางออกมาจากป่าและสามารถกลับมาที่ฐานทัพได้เฉยเลยเฮนรี่ที่เห็นแบบนั้นเขาก็โคตรจะอึ้งกระโจนเข้าใส่เฮนรี่เข้ามากอดมาหยอกล้อกันอย่างมีความสุขสองเพื่อนรักที่เจอกันอีกครั้งก็ดีใจมากทุกคนเองที่มองก็เป็นปลื้มไปด้วยแต่แน่นอนว่านี่เป็นการฝ่าฝืนคำสั่งหากหัวหน้ารู้ว่าเจ้าวินนี่กลับมาพวกเขาต้องโดนเล่นงานแน่ๆแถมเหตุการณ์ปัจจุบันสถานการณ์สงครามก็ไม่สงบและทวีความรุนแรงขึ้นพวกเขาต้องย้ายฐานทัพออกเดินทางไปอีกที่และในเมื่อตอนนี้เจ้าวินนี่อยู่ที่นี่ด้วยเขาก็ต้องหาทางเคลื่อนย้ายแบบเนียนๆพาเจ้าวินนี่ออกทางไปด้วยกันซึ่งมันก็ราบรื่นเพราะว่าทุกคนต่างรักและเอ็นดูเจ้าวินนี่ช่วยกันปกปิดไม่ให้หัวหน้ารู้ก่อนจะขึ้นเรือออกเดินทางไปยังประเทศอังกฤษไปตั้งฐานทัพบริเวณนั้นหลังจากเดินทางมาถึงทุกคนก็แยกย้ายเข้าเต็นท์ของตัวเองในตอนนั้นหัวหน้าก็สังเกตว่าที่กล่องของเขามันมีขนสัตว์และรอยขีดข่วนทำให้หัวหน้าก็เริ่มสงสัยหรือนี่จะเป็นฝีมือเจ้าวินนี่ซึ่งมันก็ต้องใช่อยู่แล้วเพราะตอนนี้เจ้าวินนี่อยู่กับเฮนรี่และเมอร์คิวรีที่เต็นท์เวลาออกไปทำงานดูแลม้าพวกเขาจะให้ทหารมาช่วยกันปกปิดสลับกันเฝ้าดูแลเจ้าวินนี่หารู้ไหมว่าหัวหน้าได้กลิ่นตุๆและเริ่มสงสัยตั้งแต่วันแรกพอเห็นว่าเฮนรี่กับเมอร์คิวรีออกไปจากคอกม้าปุ๊บหัวหน้าก็เริ่มเลยทำทีไปขอตรวจงานสักหน่อยซึ่งพวกเขาก็จะส่งสัญญาณเตือนกันว่าหัวหน้ามาที่คอกม้าแล้วเพื่อให้ทหารคนอื่นทำการซุกซ่อนเจ้าวินนี่ซึ่งถึงแม้ว่ามันจะเนียนมิดชิดก็จริงแต่หัวหน้าก็พอเดาได้ว่าพวกเขาซ่อนเจ้าวินนี่ไว้ที่นี่แต่ก็ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นแกล้งโง่ไปงั้นในคืนนั้นผู้นำฐานทัพก็เรียกหัวหน้าบาเลตไปคุยสั่งการให้เตรียมม้าและนายทหารเพื่อไปสู่แนวหน้าและต้องการพลทหารม้าจำนวนมากเขาเชื่อว่าการต่อสู้ครั้งนี้ม้าเป็นกุญแจสำคัญซึ่งผู้นำฐานทัพก็สั่งการไปเมาไปทำให้หัวหน้าก็ไม่ไหวขอพูดตรงๆหน่อยไม่อยากให้ท่านผู้นำสั่งการในขณะมึนเมาเพราะว่ามันไม่มีสติหากสั่งการไปเช่นนั้นมันอาจจะทำลายหลายชีวิตได้ไม่ว่าจะม้าหรือนายทหารพวกเขาอาจได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตได้เท่านั้นแหละพอเห็นว่านายทหารยศน้อยกว่ามาออกคำสั่งแบบนี้ผู้นำฐานทัพก็ไม่พอใจโวยวายด่าทอเขาบอกว่านี่เป็นกองกำลังของเขาเขาจะสั่งการอย่างไรก็ได้ก่อนจะใช้อำนาจสุดฤทธิ์สุดเดชมาสั่งสอนยืนกรานในคำสั่งของตัวเองและให้หัวหน้าทำตามคำสั่งของเขาเท่านั้นก่อนจะซดหมดแก้วโชว์ตรงหน้าปาแก้วทิ้งด้วยความโกรธเช้าวันต่อมานั้นเจ้าวินนี่ที่หิวมันก็พยายามดึงโซ่ที่ล่ามเอาไว้เฮนรี่ที่ล่ามไว้ไม่แน่นหนาพอก็ทำให้โซ่หลุดออกมาและมันก็เดินลากโซ่ไปแบบนั้นทำให้จังหวะนั้นแหละหัวหน้าที่ออกกำลังกายอยู่ก็ได้เห็นอะไรดำๆดุ่มๆตะคุ่มตะคุ่มตัวเขาก็ตกใจ แวะดูซะหน่อยวะอ้าวนั่นไงเจ้าวินนี่จริงด้วยเลยตรงเข้าไปใกล้ๆเจ้าวินนี่ที่คุ้นเคยกับคนมันก็ไม่รอช้าเข้ามาคลอเคลียหยอกล้อกับหัวหน้าบาเลตหัวหน้าที่เห็นความน่ารักเขาก็ยิ้มออกมาอย่างมีความสุขก่อนจะอุ้มเจ้าวินนี่ไปส่งคืนเจ้าของเพื่อเป็นการบอกว่าฉันรู้ความจริงหมดแล้วกระทั่งเช้าวันต่อมานั้นเพื่อนทหารก็มาส่งซิกมาพร้อมน้ำมันก๊าซให้กับเมอร์คิวรีและเฮนรี่ไม่ได้บอกอะไรมากบอกว่าให้เอาสิ่งนี้ไปที่ป่าพอเห็นแบบนั้นทั้งสองก็รู้ว่าน้ำมันก๊าซสำหรับรถมอเตอร์ไซค์เลยทำการพาเจ้าวินนี่ย่องเบาไปหลังฐานทัพในขณะที่ทหารกลุ่มอื่นกำลังฝึกซ้อมรบอยู่พร้อมกับผู้นำฐานทัพที่เมามาสั่งการฝึกซ้อมด้วยอาการมึนเมาไม่พอใจก็โวยวายด่าทอหยิบปืนหมุนไปมาเมาเซซ้ายเซขวาโชคดีที่ไม่ลั่นไปโดนใครเข้าส่วนเฮนรี่กับเมอร์คิวรีพวกเขาก็เดินไปบริเวณป่าและได้เห็นว่ามีรถมอเตอร์ไซค์ซ่อนอยู่ในนั้นมีตั๋ว2ใบทำให้พวกเขาก็สงสัยว่านี่เป็นแผนการของใครกันซึ่งยังไม่สิ้นสงสัยดีดูเหมือนว่าเจ้าของแผนการจะเฉลยทำทีวิ่งออกกำลังกายผ่านไปทำให้ทั้งคู่ก็รู้เลยว่านี่เป็นแผนของหัวหน้าพวกเขาเลยมองหัวหน้าเปลี่ยนไปทันทีและเข้าใจในสิ่งที่หัวหน้าวางแผนให้จากนั้นพวกเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์มุ่งหน้าไปยังลอนดอนระหว่างทางก็แวะพักกันเมอร์คิวรีปรึกษาเพราะเนื่องจากสถานการณ์ตอนนี้ไม่สงบทำให้เขาเริ่มมีอาการหวาดกลัวกลัวว่าจะไม่กลับไปเจอหน้าพ่อกับแม่อีกเลยฝากผีฝากไข้หากเขาเป็นอะไรไปฝากให้เฮนรี่บอกพ่อกับแม่ของเขาว่าเขารักทั้งสองมากวันต่อมาพวกเขาก็มาถึงลอนดอนสถานที่ที่พวกเขามานั้นมันคือสวนสัตว์จากแผนการที่หัวหน้าวางไว้คือนำเจ้าวินนี่มาฝากเลี้ยงไว้ที่นี่ซึ่งเจ้าที่ดูแลสวนสัตว์ก็ถามก่อนเลยว่าเจ้าหมีตัวนี้ดุหรือเปล่าเฮนรี่ยืนยันอย่างมั่นใจว่าเจ้าวินนี่มันเชื่องและมันคุ้นเคยกับคนมากแต่คนดูแลสวนสัตว์ก็มองว่าไม่มีสัตว์ป่าตัวไหนหรอกที่มันไม่ดุครั้งหนึ่งก็เคยทำงานกับหมีพวกมันเอาไว้ใจไม่ได้ซึ่งเจ้าของสวนสัตว์ที่ไม่มีเวลามากก็บอกให้เฮนรี่ไปบอกลาหมีได้แล้วเฮนรี่ได้เข้าไปบอกลามันขอโทษกับมันที่ไม่สามารถพาไปด้วยทุกที่ได้ที่นี่ดีที่สุดสำหรับมันแล้วรับปากว่าหากสงครามสิ้นสุดลงเมื่อไหร่เขาจะกลับมารับมันไปอยู่ด้วยเจ้าวินนี่ที่เหมือนรู้เรื่องมันก็เข้ามาจุ๊บมาคลอเคลียเมอร์คิวรีเองที่มองดูเขาก็ใจหายที่สองเพื่อนรักต้องบอกลากันก่อนทั้งคู่จะโอบกอดหยอกล้อกันเป็นครั้งสุดท้ายหันหลังเดินจากเจ้าวินนี่ไปมันทำได้เพียงส่งเสียงร้องมองดูพวกเขาจากไปจนลับสายตาเฮนรี่เองที่ทำใจไม่ได้ได้ยินเสียงร้องของมันเขาก็ต้องเร่งฝีเท้าเดินออกไปกระทั่งวันเวลาผ่านไปสงครามก็ทวีความรุนแรงขึ้นส่วนที่สวนสัตว์ลอนดอนตอนนี้พวกเขาก็ติดป้ายเตือนว่าหมีอันตรายเตือนระวังคนที่มาเที่ยวเล่นส่วนตอนนี้เจ้าวินนี่เราจะได้เห็นว่ามันยังคงนั่งรอเจ้าของของมันรอแล้วรอเล่าก่อนที่มันจะเริ่มซึมไม่ยอมกินอะไรเลยวันๆเอาแต่นอนซมอยู่แบบนั้นเจ้าหน้าที่ที่ดูแลก็กลัวมันป่วยหาอาหารดีๆที่มันชอบมาวางไว้แต่ว่ามันก็ไม่สนใจ นอนแน่นิ่งอยู่แบบนั้น กระทั่งในวันหนึ่งนั้น ผู้ปกครองที่พาลูกมาเที่ยวสวนสัตว์ก็แจ้งว่าพลัดหลงกับลูกสาว หาลูกสาวไม่เจอ ส่วนหนูน้อยคนที่แม่ตามหานั้น เธอก็เดินมาบริเวณหน้ากรงของเจ้าวินนี่ เอาใบไม้โยนให้มันกิน เจ้าวินนี่ที่เห็นหนูน้อย มันก็ดูมีชีวิตชีวามากขึ้น หนูน้อยพยายามยื่นอาหารให้เจ้าวินนี่ แต่บริเวณนั้นมันเป็นแอ่งเล็กๆทำให้เธอก็พลัดตกลงไป วินนี่ที่เห็นแบบนั้น มันก็ตะเกียกตะกาย แถมบังเอิญประตูรั้วล็อกไม่แน่น มันเลยพยายามใช้มือผลักออกไป จนสามารถเปิดกรงรั้วได้ เดินดุมๆไปหาหนูน้อยคนนั้น เข้าไปคลอเคลียร์นั่งเป็นเพื่อนหนูน้อยทำให้ในตอนนั้นเจ้าหน้าที่กับผู้ปกครองก็ได้เห็นเข้า และได้เห็นว่าเจ้าวินนี่มันเชื่องและอ่อนโยนมากๆ ไม่ได้ดุเหมือนที่นายทหารเคยบอกไว้จริงด้วย แต่มาที่ฐานทัพตอนนี้ สถานการณ์ความไม่สงบก็รุนแรงอย่างต่อเนื่อง ในตอนนั้นเฮนรี่ก็ได้ยินว่ามีเหตุระเบิดที่ปีกตะวันตก ได้ยินเช่นนั้น เขาก็ใจคอไม่ดี เพราะบริเวณนั้นเมอร์คิวรีเพิ่งออกไปประจำการรักษาม้าตรงนั้น เขาที่ดินก็ไม่รอช้า ขี่มอเตอร์ไซค์ไปตรงนั้นทันที ซึ่งบริเวณนี้ก็มีระเบิดอย่างต่อเนื่อง เขาพยายามคลานเขาเข้าไป เรียกหาเพื่อนของเขา และได้เห็นว่าเพื่อนทหารหลายคนนอนแน่นิ่งทำให้เขาก็ยิ่งกลัวเข้าไปใหญ่ ก่อนจะได้ยินเสียงร้องไห้ เพราะตอนนั้นเมอร์คิวรีที่กำลังยื้อชีวิตม้าเพื่อนรัก เขาไม่สามารถช่วยชีวิตมันได้เลยร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจ เมอร์คิวรีที่เสียใจมากก็ขาดสติคว้าปืนและวิ่งออกไป ไปประจันหน้าศัตรูฝ่ายตรงข้าม และไม่เคยหวนกลับมาอีกเลย กระทั่งในเดือนตุลาคม ปีคศ 1981 ที่โรงพยาบาลทหารผ่านศึก ในวันนั้นหัวหน้านั้นมาที่นี่เพื่อมาเยี่ยมเยียนลูกน้องของตน นางพยาบาลแจ้งว่านายทหารท่านนี้อาการไม่ค่อยดีนัก จิตใจของเขาเลื่อนลอย เขาจมอยู่ในความเศร้า ไม่ยอมพูดคุยกับใคร ในเวลากลางคืน เขาจะพูดชื่อคนคนหนึ่งไม่รู้ว่าเป็นชื่อคนรักหรือเปล่า เขาเรียกซ้ำๆว่าวินนี่ ได้ยินเช่นนั้น หัวหน้าก็รู้เลยว่า ชื่อนี้เป็นชื่อของใคร และรู้วิธีแล้วว่าจะทำอย่างไรให้เฮนรี่อาการดีขึ้น เช้าวันต่อมานั้น ที่โรงพยาบาลทหารผ่านศึก ทุกคนก็แตกตื่น เพราะได้เห็นว่าหมีตัวเบลอนั้นมาที่นี่ ซึ่งมันก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่นี่คือเจ้าวินนี่ที่มันโตเต็มวัย พวกเขาพามายังชั้นบน เพื่อพาไปเจอกับเฮนรี่ เฮนรี่ที่มีอาการทางจิต จิตใจเลื่อนลอยเหม่อลอย เขาก็นอนนิ่ง จนในตอนนั้นเขาได้ยินเสียงร้องคำรามกับสัมผัสบางอย่างที่คุ้นเคย เจ้าวินนี่ตรงเข้าไปสัมผัสเขา คอเคลียเขาเหมือนเคย ราวกับว่ามันจำเฮนรี่ได้ไม่เคยลืม เฮนรี่ที่หันมาเห็นมัน ตัวเขาก็หายจากอาการเหม่อลอยจำเจ้าวินนี่ได้ ก่อนจะร้องไห้โฮมาด้วยความคิดถึง ถวิลหาสุดหัวใจ เข้าไปกอดไปจูบเพื่อนรัก หลังจากที่ทั้งคู่ไม่ได้เจอกันมาเป็นเวลา 4 ปี และเขาต้องผ่านเรื่องราวมากมาย ทั้งเคยทิ้งเจ้าวินนี่ เสียเพื่อน และเกือบเสียสติ เขาได้เห็นแบบนั้นก็กั้นน้ำตาไม่ไหว ร้องไห้ออกมาโอบกอดเจ้าวินนี่เอาไว้ กระทั่งต่อจากนั้น เราจะได้เห็นว่าอาการของเฮนรี่ดีขึ้นเรื่อยๆ เขาเริ่มมีชีวิตชีวา และสามารถประคับประคองจิตใจให้เข้มแข็งได้เหมือนเดิม โดยมีหัวหน้าบาเลตที่มักจะพาเจ้าวินนี่มาเยี่ยมเยียนเขาบ่อยครั้งทำให้เขาอาการดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งสองแสดงความรักและความผูกพันต่อหน้าทุกคนในโรงพยาบาล ที่เป็นมิตรภาพที่แสนน่ารัก ระหว่างนายทหารกับเจ้าหมีวินนี่ ใครเห็นเป็นต้องตื้นตันในความรักของทั้งคู่ ต่อมา1 เดือนจากนั้นเฮนรี่ที่หายดีแล้วเขาก็ทำตามที่รับปากที่เคยสัญญาว่าจะมารับเจ้าวินนี่ไปอยู่ด้วยหากสงครามสิ้นสุดลงเขากลับมารับมันตามสัญญาแต่แน่นอนว่าเจ้าวินนี่ที่มันอยู่ที่นี่มันก็เป็นที่รักของทุกคนแม้แต่คนดูแลสวนสัตว์เองพอรู้ว่าเฮนรี่จะมารับมันเจ้าของสวนสัตว์ก็แอบใจหายไม่น้อยพยายามพูดเรื่องความน่ารักของเจ้าวินนี่ประหนึ่งว่าไม่อยากให้มันไปเลยคิดถึงมันนนนี่สวนสัตว์นี้คงเหงาแย่ในตอนนั้นเฮนรี่ก็มองดูเพื่อนรักของเขาที่ถูกรายล้อมไปด้วยเด็กๆเด็กๆตะโกนเรียกวินนี่อย่างดีใจวินนี่เองก็ดูมีความสุขทำท่าทีหยอกล้อกับเด็กโน้มตัวไปกินของที่พวกเขายื่นให้พอเห็นแบบนั้นเฮนรี่ก็เปลี่ยนใจยื่นสัญญาคืนให้เจ้าหน้าที่และบอกว่าเขาคิดว่าที่นี่แหละคือบ้านของเจ้าวินนี่คนดูแลสวนสัตว์ที่ได้รับสัญญาคืนก็ถามย้ำว่าจะไม่เปลี่ยนใจอีกแล้วใช่ไหมห้ามกลับใจเด็ดขาดเลยนะเฮนรี่ที่มั่นใจแล้วว่าที่นี่เหมาะกับวินนี่เขาก็ตกลงตามนั้นก่อนจะขอเข้าไปบอกลาเพื่อนรักครั้งสุดท้ายเขาเดินเข้าไปในกรงท่ามกลางสายตาของเด็กๆที่มองดูเขาเข้าไปหยอกกอดหอมเจ้าวินนี่เหมือนเคยและบอกกับมันอย่างเศร้าว่าเขาทำผิดสัญญาก็จริงและรอบนี้จะไม่สัญญาอีกฉันอยากให้นายรู้ไว้ว่านายไม่ใช่หมีธรรมดานายเป็นหมีที่พิเศษนายมอบความสุขให้ทุกคนรู้ใช่ไหมว่าฉันรักนายมากและฉันเชื่อว่านายจะไม่เป็นอะไรพอพูดจบเขาก็เดินจากไปท่ามกลางสายตาของวินนี่ที่มองดูเฮนรี่เพื่อนรักเดินออกไปอย่างกล้าหาญแต่ตรงข้างหน้านั้นกลับเป็นเด็กๆที่มองดูมันอย่างมีความสุขซึ่งเรื่องราวประวัติทั้งหมดก็ได้ถูกเล่าผ่าน A.A. Milne ที่ได้เล่าเรื่องเจ้าวินนี่ให้ลูกชายของเขาฟังนั่นคือคริสโตเฟอร์โรบินผู้เขียนหนังสือเรื่องวินนี่เดอะพูจากจุดเริ่มต้นเล็กๆในการฟังเรื่องราวของเจ้าวินนี่โดยเฮนรี่เขาโตมาและถูกเลี้ยงดูที่เมืองวินนี่เพกเลยตั้งชื่อเจ้าวินนี่เป็นชื่อนั้นเขาสมัครเข้าไปเป็นสัตวแพทย์ประจำการทหารม้าเขาอุทิศตัวของเขาทั้งชีวิตเพื่อดูแลและปกป้องสัตว์เขาได้จากไปในปีค.ศ. 1947 ส่วนเจ้าวินนี่ยังคงสร้างสีสันสร้างความบันเทิงให้สวนสัตว์ในลอนดอนเจ้าวินนี่มีชีวิตได้ถึง 20 ปีและจากไปในเดือนพฤษภาคมปีค.ศ. 1934 ก่อนที่ภาพยนตร์เรื่องนี้จะได้จบลงแม้ว่าในวันนั้นมาถึงในการสูญเสียสัตว์เลี้ยงแต่มันเป็นราคาที่เราต้องจ่ายกับความสุขที่พวกมันเคยมอบให้กับเราซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ทำสกอร์จาก IMDb ไป 6.9 ดาวและหากว่าชอบก็อย่าลืมกดกรกตกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะเจอกันใหม่เรื่องต่อไป